สวัสดีครับ นี่คือ insight News หนุ่มผู้ถูกโยง ตอบแล้วสถานะต่ายชุติมาคืออะไร มีโอกาสลุ้นไหม โดนชาวเน็ตจับตาโยงเป็นรักใหม่ของคุณแม่ลูกหนึ่งคนสวย ต่ายชุติมา หลังฝ่ายหญิงโพสต์ภาพเบลอหนุ่มปริศนาด้านหลัง ทำเอาหลายคนต่างคิดเดาว่า จะใช่คนพิเศษที่เจ้าตัวเคยบอกไว้หรือเปล่า ก่อนพากันเปิดวาร์ปนักแสดงหนุ่มหล่อ เบนซ์ อัทธ์ธนิน หรือเบนซ์อเลิร์ต ซึ่งลงรูปสถานที่และฟิลเตอร์คล้ายกัน แถมสาวต่ายยังไปกดไลค์รูปของอีกฝ่ายด้วย ซึ่งต่อมาต่ายชุติมาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวไปแล้ว ล่าสุดเบนซ์อเลิร์ตอธิบายว่า ข่าวจับโยงกับพี่ต่าย จริงๆก็เป็นแค่รุ่นพี่สนิทกัน พี่ต่ายเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกัน รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว หลายคนอาจสงสัยว่ามาสนิทกันได้ยังไง พี่ต่ายเป็นเพื่อนของเพื่อนผมอีกทีหนึ่งที่อยู่กลุ่มก้อนเดียวกัน เคยมีโอกาสได้ไปแฮงเอาท์กันเลยสนิทกัน แต่ไม่ได้สนิทเป็นพิเศษ ถามว่าตกใจไหมก็นิดหนึ่ง แต่ความจริงเรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าคืออะไร พี่ต่ายก็ส่งมาให้ดูเหมือนกันว่า เป็นข่าวถูกโยงนะ เราก็แค่ตกใจว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไง คงอาจจะด้วยความไปจอยทริปกันมั้ง ถ่ายรูปใน location เดียวกัน ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่า ถ้าคุณจะจับโยง แต่ไม่ได้มีอะไรกัน ไม่ไม่ครับ ถามว่ากังวลไหมที่โฟกัส ผมว่าถ้าจะถูกโฟกัส ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าพี่เขาก็อยู่ในกระแส ผมก็รู้สึกว่า เวลาเจอกันตามที่สาธารณะ ยังไงคุณก็จับจ้องอยู่แล้ว แต่ก็อย่างที่บอกว่า เป็นแค่เพื่อนสนิทที่อยู่ด้วยกัน ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหม ทำตัวปกติเลยครับ เราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน พี่ต่ายเป็นพี่ที่น่ารัก พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง พี่เขาก็จะให้คำแนะนำกับเราในทุกเรื่องของการทำธุรกิจ ในฐานะที่พี่เขาผ่านการแสดงมาก่อน เราก็จะมีการไถ่ถามกันบ้าง ส่วนโอกาสลุ้นเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่สนิทอยู่ในแก๊งเดียวกัน หลังจากมีข่าวก็มีได้คุยกันบางครั้งตามปกติ ถ้าเรามีเวลาว่างก็ไปเจอกันกับกลุ่มเพื่อนๆของเขา และเพื่อนๆของเรา ข่าวไม่ได้มีผลกระทบที่จะทำให้เราต้องเว้นระยะห่างของเราทั้งสองคน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ